นุชท้อง
ฮะ อะไรนะ
คุณป้าฟังไม่ผิดหรอกค่ะ นุชท้อง ท้องลูกของพี่ชินภัทร
ฮะ เธอเอาอะไรมาพูดเนี่ยเราไม่เคยมีอะไรกันนะ
คืนนั้น พี่ชินภัทรเมามาก แล้วพี่ลิตาก็ไม่อยู่ หนูเลยเข้าไปเช็ดตัวให้ พี่ชินภัทรคิดว่าหนูเป็นพี่ลิตา พี่ก็เลยรังแกหนู
ไม่จริงอ่ะเธอโกหก
หนูไม่ได้โกหกนะคะ พี่เมาจำอะไรไม่ได้ พี่จำไม่ได้แม้กระทั่งเมียตัวเองอะ
นุช นุชหยุดก่อนหยุดก่อนนุชลี ฉันจำเมียตัวเองได้ ฉันไม่เคยทำอะไรเธอ ฉันจะมาโกหกกันเลย
คุณป้าคะ คุณป้าเป็นพยานได้ค่ะ วันนั้นคุณป้าก็เห็นหนูที่หน้าห้องนอนพี่ชินภัทรไม่ใช่เหรอคะ คุณป้าบอกพี่เขาไว้สิคะ ว่าหนูมีสภาพเป็นยังไงอะ คุณป้าบอกพี่เขาไว้สิคะ
แม่น่ะเห็นนุชเขาที่หน้าห้องลูก เสื้อผ้ายับเยินผมเผ้ายุ่งเหยิง แม่ก็เข้าไปในห้องลูกอ่ะ เห็นลูกอ่ะนอนโป๊ะ เสื้อผ้าก็ถอดกองอยู่กับพื้นน่ะ
อาริตา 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 จะไปฟังคุณนะอาริตา แม่ครับ นุจรีไม่ได้เข้ามาในห้องผมครับแม่ ผมไม่ได้ทำอะไรเขา
ถ้าไม่ทำแล้วหนูจะท้องได้ยังไงล่ะคะ คุณป้าคะ
นี่นุช นี่มันเรื่องใหญ่นะแน่ใจหรือว่าเราท้องจริงๆ
พี่ริตา ดูนี่ค่ะ น้องนุชท้องจริงๆน้องนุชท้องจริงๆ
ไอ้ตาไอ้ตา
พี่ชินภัทรคะพี่ชินภัทรหนูเป็นเมียพี่นะคะ
ไอ้ตา ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนุจรีปล่อยฉัน
พี่ชินภัทรอย่าไปนะ
ไอ้ตา ปล่อย
อย่าไป
ชินภัทร แม่ผิดหวังในตัวลูกมากนะ
แม่ครับ ไอ้ตา ปล่อยฉันสิ ไอ้ตา
คุณป้าคะ คุณป้าต้องช่วยนุชนะคะ นุชเหลือคุณป้าอยู่แค่คนเดียวแล้วอะ คุณป้าเชื่อหนูใช่ไหมคะ คุณป้าต้องช่วยนุชนะ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร